ร้อยธรรมคำสอน หลักธรรมเพื่อจรรโลงจิตใจโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
เรื่อง จิตภาวนาอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ธรรมโอวาทของหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก ลูกหลานทั้งหลายเกิดมาทั้งทีให้สู้อย่าไปถอยหลัง คำว่าสู้ไม่ใช่ให้ไปลบลาฆ่าฟันแต่ให้สู้ด้วยสติปัญญา อันไหนที่จะเกิดประโยชน์ที่ดีที่สุดไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น และให้เก็บหอมรอมริบดูแลการเป็นอยู่ของตัวเรา อย่าตั้งอยู่ในความเกียจค้านใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายให้รู้จักวางแผนชีวิตของตัวเรา หากไม่รู้จักวางแผนชีวิตของตัวเราเราจะเดือดร้อนเมื่อปลายมือ ทุกขัสสานันตรังสุขังคนที่ทำงานขยันหาทรัพย์จะเป็นสุขเมื่อปลายมือ แต่ถ้าเมื่อน้อยหนุ่มเที่ยวสนุกสนานเพลิดเพลินไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบ คนนั้นจะเป็นทุกข์เมื่อปลายมือเราจะเอาอย่างไร เรื่องจิตภาวนาคือหน้าที่ตรง ถึงจะทำงานทำการขนาดไหนถึงจะไปที่ไหนการงานมากน้อยขนาดไหนก็เถอะเรื่องภาวนาเป็นเรื่องหัวใจเป็นกิจกรรมเป็นกิจวัตรประจำวันประจำใจของพวกเราทั้งหลายอย่าให้ห่างเหินอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ถึงตรงไหนจะขาดตกบกพร่องก็ตามแต่เรื่องจิตภาวนาอย่าให้ขาดตกบกพร่อง กลับมาแล้วก็เดินจงกรมนั่งภาวนานั่งเดิน นั่งเดินให้มีสติอยู่กับตัวเองตลอด พวกเราอย่าตั้งอยู่ในความประมาทหลวงพ่ออยู่หรือไม่อยู่ก็ให้ทำเหมือนหลวงพ่ออยู่ เราอย่าไปคิดว่าหลวงพ่ออยู่เป็นอย่างหนึ่งหลวงพ่อไม่อยู่เป็นอย่างหนึ่งอันนั้นแปลว่าโง่ ถ้ารอบคอบแปลว่าหลวงพ่ออยู่ จับไฟก็ร้อนจับน้ำแข็งก็เย็น ถ้าหลวงพ่อไม่อยู่ล่ะจับไฟร้อนไหมร้อนอยู่ก็ร้อนไม่อยู่ก็ร้อน เราต้องประกอบคุณงามความดีโดยสม่ำเสมอเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม กรรมคือการกระทำ หลวงพ่อไม่อยู่เราก็ทำดีได้ ทำดีได้ ทั้งสองอย่างทั้งอยู่และไม่อยู่ เหมือนกับจับไฟหลวงพ่ออยู่ไม่อยู่ จับไฟก็ร้อนทำความชั่วก็ชั่วอีกอย่าง หลวงพ่ออยู่ไม่อยู่มันก็ชั่วได้ถ้าเราทำกรรมชั่วแล้ว เพราะฉะนั้นให้เชื่อในกรรมในผลของกรรมนะลูกหลาน อย่ามีที่ลับอย่ามีที่แจ้งในการสร้างคุณงามความดี
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง